สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุผู้สุคนจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้มาดามก็สิมาอัปเดตอัน อ่ากา garden room คือเก่าแล้วจ้ะพี่น้องจ้าสร้างเมียแล้ว <laughs> สร้างเมียลอยจ้ะเมียแล้วจังลอยมาถ่ายนะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ถ่ายเพิ่นตอนเพิ่นเฮ็ดงานได้ค่ะเด้ออืม เพราะว่าเพิ่นบ่อยากออกกล้องเนี่ย นะคะมื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดหยังแหน่พี่น้องจ้ามื้อนี้เพิ่นมา เฮ็ดอันหลังคานี่ค่ะ พี่น้อง นี่หลังคาเด้อค่ะ อันหลังคานี่เพิ่นสิใส่ นะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นช่องมองนี้ไว้นะคะพี่น้องนี่เห็นบ่ มองนี้มันสิเป็นช่องเด็กมองนี้สิเป็นช่องว่างนะคะ พี่น้องจ้า เพราะว่าสิใส่เป็นกระจกพี่น้อง มองนี้สิใส่เป็นกระจกนะคะ เพื่อที่จะให้แสงมันเข้ามาพี่น้องจ้านะคะ นี่เพิ่นก็มาขึ้นข้าน ขึ้นอัน เออขึ้นอันนี่ค่ะ โค้งหลังคาไปนะคะ แดดส่องค่ะพี่น้องจ้า เหลี่ยมหน้าผากขึ้นมาเหลี่ยมแดดทางใด นี่แหละค่ะนะคะมองนี่ก็สิเป็นหน้าต่าง ว่ามันหน้าต่างพี่น้องว่าผิดอันหลังคา หลังคากระจกนะคะพี่น้องจ้าสิใส่อันเดียว ตอนแรกว่าสิใส่สองอัน ตอนแรกว่าสิใส่สองอันบัดที่นี่เพิ่นได้ว่า ใส่อันเดียวอันใหญ่ไปเลยว่าซั่นว่า ใส่อันเดียวอันใหญ่ไปเลย นะคะสร้างเพิ่นแนะนำนะคะ ที่จริงมาดามว่าสิใส่อันน้อยสองอัน เพิ่นเลยว่าใส่อันเดียวอันใหญ่ไปเลยสีสีนี่ดีกว่าว่าซั่นว่าก็เลยเออเอา ตามใจสร้างให้มันตามใจคนเนาะนี่เนาะ <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็ใส่ให้อันช่องนี้รู้สึกว่าสิใหญ่ค่ะพี่น้องก็พอได้เสียงมันเข้ามานะคะพี่น้อง นะให้เสียงมันเข้ามา เพื่อที่เฮาจะได้แบบว่ายามมื้อเว้นบ่บ่มืดนะคะยามแดดๆมันแสงเข้ามาบ่ต้องเปิดไฟจังซี่นะ ใส่เป็นอันนี้ไปนะคะ พี่น้องนี่แหละค่ะ วันนี้เพิ่นก็ได้ หลังคานี่ขึ้น เห็นแต่ยิ่งปังๆกันอยู่อัน นะคะ ยิ่งตะปู นะคะเนี่ย เฮ็ดกันอยู่สองคนนะคะ สร้างสองคน นี่แหละค่ะ นะคะ วันนี้ก็ นี่แหละก็จะเอาแผ่นตัวนั้นล่องทั้งเทิงกรนะคะ แผ่นน่ะ แผ่นไม้อัดเนี่ย ก่อนสีใส่หลังคาอีกเทียนึงจังสีใส่อันนี้อีกเทียนึงนะคะ เบิ้งทรงนะคะเนาะ นี่ อือหือก็ ก็ได้หลังคาก็เริ่มสิเห็นเป็นรูปหลังคาเลยค่ะก็ นะคะพี่น้องจ้า โอเคอยู่ค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะจ๊ะ เดือนห้านะจ๊ะ สองพันยี่สิบโอเค วันนี้อัปเดตหลังคานะจ๊ะ ไปอย่างนี้เลย ประมาณนั้นนะคะไหนบอกมันจะเป็นช่อง เบิ่งยังสีมันยังสีเห็นคักว่ามองเนี่ยที่เป็นช่องใส่กระจกนะคะ เนี่ย โอเคค่ะ จ้ามื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดจ้ะพี่น้องจ้ายี่สิบเจ็ดเดือนห้าสองพันยี่สิบนะจ๊ะ สร้างเพิ่นมาเฮ็ดฮอดไซจังใดแน่มื้อนี้นะคะ พี่น้อง รู้สึกว่า มื้อนี้เพิ่นอ่าสงสัยเพิ่นไปหาของคอยนี่นะเพิ่นก็ใส่หลังคาหมองมองมองเอียงก็เถิกหมองเถิกออกมาเนี่ยคือหมองแบบยื่นออกมานะคะเถิกนะคะ หมองเถิกยื่นออกมานะคะ พี่น้อง นะคะ ก็ใส่อันนี้ไว้ ช่องยังอยู่ตรงนี้นะคะ เพิ่นทากระจกนะคะ พี่น้องทาอันหน้าตาไอทาหน้าต่างกระจกทั้งหลังคาเนี่ยนะคะก็ท่านมานะคะ อืมเพิ่นก็กันมองมอง มองนี่เออ กันไปหมดแล้วนะคะ พี่น้อง แล้วก็ใส่พื้น ใส่หลังคา นะคะ อ่า ค่อยเป็นค่อยไปนะจ๊ะ เพราะว่ามื้อนี้รู้สึกว่า เพิ่นแล่นไปหาของค่ะพี่น้องเพิ่นแล่นไปหาของ แล่นไปเอาของโดนเติบมื้อนี้ จ้ะโอเค นะคะมื้อนี้ก็ได้แค่หลังคาเข้ามานะคะ พี่น้อง โอเคจ้า อัปเดตไปเรื่อยจ้า
มาดามนุช ยู เค นะขอนแก่นโฮมสไตล์แบบบ้านๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและ subscribe นะคะ